นะครับสำหรับคนที่อยากจะหารถไฟฟ้าคันเล็กๆไว้ใช้ในเมืองนะครับไว้รับลูกหรือว่าไว้ทำเขาเรียกอะไรใช้งานในเมืองนะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแนวสไตล์ city car นะครับใช้งานในเมืองเดินทางในระยะประมาณสักไม่เกิน400 กิโลเมตรต่อวันนะครับหรือไม่ก็อาทิตย์นึงคุณใช้แบบไม่เกิน400นะครับวันนี้มีมาแนะนำครับนั่นก็คือตัว Geely EX2 คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกันดีกว่าครับว่า Geely EX2 มีอะไรบ้างครับ นี่เป็นไงหน้ายิ้มมาเลยครับสำหรับตัว Geely EX2 นะครับทางวิศวกรเขาบอกว่ารุ่นนี้เรียกได้ว่ารถไฟฟ้าหน้ายิ้มนะครับข้างในมีที่เก็บของระดับเลยนะใส่กระเป๋าเป้ได้นะครับใส่กระเป๋าเดินทางสักประมาณ ไม่เล็กไม่ใหญ่กระเป๋าแครี่ได้นะครับหรือบางทีซื้อกับข้าวซื้อของที่มันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วกันนะบางคนอยากอาจจะไว้รองเท้านะครับเล่นกีฬามาไว้รองเท้าใส่เสื้อผ้าที่ออกกำลังกายที่มีเหงื่อซื้อทุเรียนซื้อกับข้าวที่มีกลิ่นแรงๆเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับกลิ่นจะได้ไม่เข้าไปในตัวรถนะครับตรงนี้ก็มีที่ไว้แบตเตอรี่นะครับมีที่ไว้พวกรีเลย์ฟิวอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกเติมน้ำยาเช็ดกระจกนะครับก็จะเติมตรงนี้เลยมีโช้คอัพให้อันนี้ผมว่าดีนะครับอันนี้คือ Geely EX2 นะครับนี่มีเสียงด้วยนะครับจะล็อกจะเปิดเนี่ยมีเสียงหมดเลยนะไฟหน้ามาดูกันเลยครับ นี่เป็น LED หมดเลยนะครับตรงนี้เป็น daytime นะครับนี่มี daytime ให้ชัดเจนนะครับไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเขาบอกว่าไฟหน้าเนี่ยเขาสว่างจัดจ้านอยู่แล้วนะครับด้านหน้าก็จะเรียบๆนะครับตามสไตล์ เขาเน้นแบบว่าเน้นหรูหรานิดนึงนะครับสำหรับตัว Geely EX2 คันนี้หรือว่า EX2 นะครับในส่วนของซุ้มล้อนี่เป็นไงสีดำด้านนะครับตัวรถนี่ไม่เตี้ยนะครับมีความสูงในระดับหนึ่งเลยนะแม็กกระยางครับขนาด16นิ้วครับ205 60 16นะครับก็เป็นลายแม็กตันอันนี้เขาล็อกให้ออโต้นะครับเราไม่ได้กดล็อกนะครับช่วงล่างก็มีการปรับเซตมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อขับแล้วมันอาจจะมีความเป็นรถไฟฟ้าอยู่บ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นตัวสามเหลี่ยมให้รู้ว่าตรงนี้เอาไว้ตอนยกรถนะครับจะมี4มุมเลยด้านหน้าด้านหลังนะครับเพื่อใส่แม่แรงอะไรตรงนี้แงนหน้าขึ้นมามีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกนะครับนี่ มีกล้องมองรอบคันนะครับที่เปิดประตูไม่ได้เป็นแบบว่าซ่อนแล้วนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าเปิดแบบนี้นะครับไม่เป็น keyless ด้วยต้องกดอย่างนี้จะเป็น keyless หลังคาเป็นสี two-tone นะครับอันนี้เป็นตัว Max นะครับคือตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ จะมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือตัว Pro กับตัว Max นะครับ แตกต่างกันที่สีหลังคา แล้วก็เบาะภายในนะ มาบริเวณด้านเสา C กันมั่งตรงนี้ออกแบบลายเป็นแบบลายดาวนะ เป็นลายดาวตกแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะครับ มี shark fin ให้ถ้าสังเกตตัวสีหลังคาพวกนี้เนี่ยมันจะมีแบบความเหลื่อมสีเงินเงินนะครับ นี่ที่ชาร์จเป็นแบบ AC แล้วก็มี DC นะครับ DC นี่ก็จาก 30% ไป 100 ไป 80%เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 นาที ก็ซึ่งถือว่าอาจจะช้าไปสักหน่อยนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย มีคำว่า Geely EX2 นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายเปิดไว้นะครับ นี่เก็บของได้ระดับหนึ่งเลย ตรงนี้ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีตัวที่ติดสายโช้คอัพไหมนะครับเพราะนี้ดูสังเกตจากรูมีตัวเชือกไว้ แต่เขาก็มีตัวโช้คอัพด้านหลังให้ แต่เสียดายไม่มีใบที่ไปปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปซื้อน้ำยาเคลือบที่ไล่น้ำหรืออะไรนี้เพราะว่าเมืองไทยวิ่งไงโคลนก็เลอะนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เก็บของเปิดให้ดูเลย จะเป็นประมาณนี้นี่ถ้าถอดออกมานะโอ้อันนี้มีความแน่นนิดนึงนี่วางถุงก๊อฟยาวๆอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเบาะพับได้ 60-40 ด้วยเป็นไงก็ดูกว้างขวางนะครับ ระดับนึงเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเต็มๆดีกว่าครับ ข้างหลังเวลาพับแล้วก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับ เรียบแบบว่าวางของอะไรได้ แล้วก็ตรงนี้ยังวางแบบที่มีความสูงสักประมาณสัก100 เซนน่าจะได้นะ หรือไม่ถึงนะ สักประมาณไม่ถึงวาด้วย ประมาณนี้วางต้นไม้สูงๆได้หรืออะไรได้นะครับ ด้านหลังมีแอร์ให้นะครับ แยกเลยซ้ายขวานะครับ ปรับแอร์ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง USB A ย้ำนะครับ USB A ไม่ใช่ C แล้วนะครับ แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์ให้ ด้านหลังเบาะเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังเบาะก็จะมีที่วางเอกสาร หรือว่าสอดไว้ใส่ของเนี่ยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็เบาะพับได้แบบนี้อย่างที่บอกไป 60-40 นะ ก็ถือว่านี่ใช้งานได้ดีนะครับ ด้านหลังก็กว้างนะ เดี๋ยวผมขึ้นมานั่งก่อน เมื่อกี้ผมลองนั่งฝั่งนี้มาแล้ว อันนี้คือเบาะที่นั่งแบบปกตินะครับ กว้างอยู่นะครับ ทั้ง legroom headroom กว้างนะครับ เบาะด้านหลังเอนกำลังดีนะครับ มีที่วางแขน แต่ว่าไม่มีที่วางแขนตรงกลางนะครับ ที่วางแขนตรงกลางไม่มี ก็มันอาจจะ แต่เขาบอกว่าเน้นความกว้างเพราะว่าด้วยพื้นฟลอร์เขาเนี่ยค่อนข้างแฟลตนะครับเขาบอกเรียบอย่างนี้เลย จะสไลด์ไปสไลด์มาได้นะครับเผื่อบางทีต้องวางของอะไร จะได้ไม่ต้องมีซุ้มล้อตรงกลางไว้เกะกะนะครับ แล้วก็บริเวณแผงประตูนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวารอบคันเลยเนี่ย จะมีเป็นลวดลายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเลขาคณิตหรือว่ารูปวิวตึก ให้รู้ว่าคันนี้เป็นแนว city car นะครับ เดี๋ยวผมมาดูฝั่งคนขับให้ดีกว่ามาตามมาเลยดีกว่า นี่เห็นไหมสไลด์จากฝั่งนู้นมาสไลด์มาฝั่งนี้ต่อนี่นะมีอันนี้เป็นปรับกระจกนะครับ ก็วัสดุโดยรวมก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเคลือบสีดำ piano black นะครับ เครื่องเสียงมีให้ระดับหนึ่งครับ พอฟังได้แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์นะครับ ผมว่าเปลี่ยนนะครับ ให้มัน เพราะกว่านี้ขึ้นนิดนึงนะครับตรงนี้มีที่เปิดฝากระโปรงอันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีแอร์ให้พวงมาลัย ปรับขึ้นลงเข้าออกไม่ได้นะ เข้าออกไม่ได้ ได้แต่ขึ้นลงนะครับแล้วก็ล็อกแล้วก็ในส่วนของตัว เบาะนั่งคนขับนี่ปรับผมว่าฝั่งคนขับอ่ะมันปรับระดับได้ดีมากกว่าฝั่งคนนั่งนะเพราะฝั่งคนนั่งเนี่ยอย่างที่ผมรีวิวไปนะก็คือมันค่อนข้างสูงนะครับฝั่งคนนั่งเนี่ยปรับได้ค่อนข้างแบบหลากหลายนะครับเลื่อนหน้าถอยหลังเอนอะไรแบบนี้ได้นะพวงมาลัยก็มีให้แบบปรับระดับปรับเครื่องเสียงปรับอะไรนะครับยังใช้งานนี่มี wireless charge ด้วยนะครับหน้าจอก็เหมือนรุ่นพี่แต่ว่าการเขาเรียกว่าอะไรการ ตกแต่งเครื่องเสียงอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่านะครับมีไฟ สร้างบรรยากาศให้นะครับมีการชาร์จไฟเดี๋ยวให้ดูชาร์จไฟนี่เห็นไหมอันนี้เหลือ 74% ครับวิ่งได้เกือบ300ตามมาตรฐานแล้วเขาบอกว่า Geely เนี่ยไฟนี่แทบจะไม่หายนะครับก็คือแทบจะ 100% นะครับมีที่เกียร์อยู่ตรงนี้ ตัวเกียร์นะครับนิดเดียวเล็กจริงๆนะครับยังไม่ต้องมีก็ได้นะเป็นแบบเล็กๆก็ได้กดปุ่มเอาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่ไว้ของแล้วก็ USB-A เช่นเดียวกันนะครับ2ช่องแล้วก็ทางวิศวกรเขาบอกว่า ในส่วนของที่วางแก้วนะครับวางได้จริงๆคือแก้วที่แบบว่าแก้วใหญ่ๆเนี่ยวางได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นพี่เขาเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้จะวางได้แต่กาแฟร้อนนะแล้วก็มีที่วางกระเป๋าวางโทรศัพท์แนวนอนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม เผื่อแบบไม่อยากจะชาร์จนะครับแต่ว่า ตรงบริเวณหน้าจอเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ได้ ต่อเป็นตัว Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับเขาต้องต่อจากตัวนี้เลยครับ Carbit Link ถึงจะต้องเชื่อมต่อ Carbit Link เอาเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนี่ยต้องโหลดแอปอะไรต่างๆมันยังไม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับมีที่วางเก็บของได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวกระจกแต่งหน้ามีให้นะครับมีไฟเฉพาะตรงนี้เป็นสีขาวนวลๆเลยเหมาะสำหรับกลางคืนมากกว่ากลางวันนะครับกระจกมองหลังเป็นธรรมดานะครับไม่สามารถปรับตั้งแสงออโต้ได้หน้าจอผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบวัสดุแบบพลาสติกขึ้นรูปนะครับนี่ไม่ได้แบบเป็น soft touch อะไรแต่อย่างใดนะครับก็นี้เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่าครับว่าตัว Geely EX2 เป็นไงบ้างครับในผมอยู่ใน Geely EX2 นะครับซึ่งเป็น น้องเล็กรุ่นล่าสุดจากค่าย Geely นะก็อันดับแรกเลยที่ผมสัมผัสได้ก็คือเบาะสูงมากนะครับตอนนี้นี่เอวผมแทบจะอยู่ตรงกลางคอนโซลแล้วนี่ให้ดูอันนี้คือผมเอากล้องมาไว้บริเวณตรงตาเลยนะ มันจะแบบประมาณนี้เลยนะ คุณจะเห็น ข้างหน้าครับเหมือนกันชนด้านหน้ามันจะสั้นมากแล้วก็ตัวคอนโซลรีดลงนะเห็นไหม แล้วก็ บริเวณตรง feel คนขับอันนี้ผมเอาย้ายมาไว้ตรงตาผมเลยนะตอนนี้ผม การหยิบจับของคนนั่งนะครับจริงๆแล้วคนนั่งก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับหน้าจอมากนะครับมันก็จะ เห็น feel ประมาณนี้มองคนขับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะ คนนั่งนะครับ ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เพียงแต่ว่าปรับพนักพิงได้แล้วก็เลื่อนเบาะหน้าหลังได้เท่านั้นเองนะครับ เบาะเขาเป็นค่อนข้าง fix มาเลยนะครับ ผมว่าถ้า fix ขนาดนี้นี่น่าจะใส่เบาะ bucket seat มาเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงครับผมว่าเบาะมันสูง แต่ว่าถามว่านั่งสบายไหมก็ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ มองทัศนวิสัยคนนั่งนะครับ โปร่งโล่งสบาย นะ ก็ เขาค่อนข้างดีไซน์ไว้ค่อนข้างโปร่งนะครับ การ หยิบเก๊ะ ก็ค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เป็นรถ city car นะครับ แล้วก็มีพวกแบบช่องชาร์จ ที่แบบว่าคุณ คนนั่งด้านข้างเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตรงนี้เป็นเกียร์ไม่ต้องมายุ่งกับคนขับเขานะครับ แล้วก็มีที่ปัด ตรงนี้ก็จะมีลายดูแล้วเป็นแบบแนว city car นะครับ มุมมองด้านหน้าก็ด้านท้ายนะครับ เราก็เห็นมุมมองประมาณนี้แล้วนะ ก็ดูไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ก็ชนกับGAC Aion UT มันเรียกว่าอะไร JEC UT
GAC
GAC GAC นะครับ ก็ด้านหลังเห็นขนาดนี้แต่ก็ ไม่มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังให้ดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไซส์รถไซส์อะไรเงี้ยก็กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เหมาะสำหรับคนครอบครัว นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอื่นๆต่อนี้ผมรีวิวในฐานะ คนนั่งด้านข้างนะครับ นี่อันนี้ผมปรับ กระจกมองหลังอยู่นะ ซึ่งกระจกมองหลังก็อย่างที่บอกครับ
อัตโนมือ
เป็นอัตโนมือแต่ก็โอเคนะไม่ได้แบบปรับเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องปิดแต่จริงๆถ้าเกิดมันแยงตามากแล้วก็ปิด แต่ถ้ามันแยงไม่ไหวก็พับกระจกมาถือเลยมันไม่ได้ยากไม่ได้แบบ
เข้าไปเลย เรื่องเยอะเรื่องเยอะเรื่องเยอะเออ
เสียเวลาชีวิตมากนัก นะครับ
เป็นเตรียมนะ
ก็ อันดับแรกเลยที่มาลองขับแล้วนะครับ ก็ผมประทับใจในส่วนของพวงมาลัย ผมรู้สึกว่า นี่แหละครับจะเป็นใบปัดน้ำฝนก่อน ไม่ใช่ คือนี้เขารถเหมือนรถย้ายครับ อะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ก็พวงมาลัยผมว่า ขนาดกระทัดรัดกระชับดีแล้วก็เป็นทรงแบบ D shape นะครับ แล้วก็ นี่เลย แต่ว่าพวงมาลัยมันได้แค่สูงต่ำนะครับ เข้าออกไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยต้องเลื่อนเบาะ แล้วก็ผมชอบ เวลาตอนนั่งขับ เพราะว่า position นั่งขับ เวลาตอน set up แล้วมันค่อนข้างลงตัวครับ ด้านซ้ายมีที่วางขาให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วเป็นที่วางขาจริงๆเลยแข็งๆเลย ไม่ใช่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันแค่เป็นปูดๆออกมานะครับ
พักเท้า
ที่พักเท้าอันนี้จะมีให้แต่ว่าในส่วนของคันเร่งถ้าเกิดใครใส่รองเท้าที่แคบๆหรือเท้าเล็กหน่อยเนี่ยอาจจะปลิ้นไปได้นะครับ เพราะว่า บริเวณแป้นคันเร่งเนี่ยกับตัว ไอฝาตรงด้านข้างเนี่ยมันจะค่อนข้างห่างมันเป็นรู เนี่ยเป็นรูอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องแต่ว่าเบรกชิด ชิดเลยชิดเลยนะครับ เบรกชิดมากกับตัวคันเร่งนะสำหรับผมนะอาจจะเป็นคนใส่รองเท้าแบบหน้ากว้างมันจะเลยค่อนข้างจะติดหน่อยหนึ่งนะแต่สำหรับใครที่ใส่รองเท้าแบบ ไม่หน้าไม่กว้างมากนะรองเท้าทรงยาวอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่อัตราเร่งตอนนี้ผมลอยๆมา80นะลองชูดดู วีด90ครับ101ครับ110ก็ไม่ได้ตึงแบบอันนี้มากนะ
ไม่ได้ปี๊ดไม่ได้ปี๊ด
ไม่ได้ปี๊ดมาก แล้วตอนนี้ลองเข้าโค้ง เกาะโค้งเส้นในอยู่ กับความเร็ว90ก็ถือว่า ไม่โคลงมากนะครับ แต่เมื่อกี้ตอนแต่แปลกนะตอนขานะมาผมนั่งเนี่ยนะครับก็จะมีเหี้ยด้วยนะครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ไม่โดนทับ
ไม่โดนทับนะครับเพราะว่าคันนี้มีระบบ safety ให้รอบคันนะครับแล้วก็ ผมยังงงแต่ว่าผมอยู่กับกูรูโจ้อันนี้แน่นอนเลย
ครับ
11 in 1 ที่เขาบอกว่าคันนี้มันเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ 11 in 1 มันคือ
รวมชุดขับเคลื่อนชุด กำเนิดพลังใช้คำง่ายๆ
ชุดกำเนิดพลัง
หัวใจเนี่ยมารวมกันหมดเมื่อก่อนมันจะมีแยกเป็นอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆโมดูลต่างๆชุดควบคุมต่างๆมันมีทั้งหมด11อย่างเนี่ยมารวมอยู่เป็นโมดูลเดียว
อือฮึ อ๋อ
อันหนึ่งก็ช่วยในเรื่องของการ weight น้ำหนักให้มัน compact ลงนู่นนั่นนี่มันทำให้ดีไซน์รถเนี่ยวางตำแหน่ง
อืม
position รถเนี่ย balance ได้ดียิ่งขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็
เอาง่ายๆอย่างนี้
นะเพราะว่าถ้าเกิดมีแยกย้ายกันไปเนี่ยตัวรถมันอาจจะไม่ได้กว้างแล้วก็ ด้านหลังอาจจะไม่เรียบ
ไม่เรียบแล้วก็
ขนาดนี้
จุดยึดอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไป
เมื่อกี้ถามวิศวกรมาแล้วนะครับการปรับโหมดแต่ละอันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวพวงมาลัยกับตัวช่วงล่างเลยนะก็แค่อัตราเร่งอย่างที่ถามคุณโจไปเมื่อเช้าอยู่อ๋อก็แค่
ก็พูดง่ายๆว่าปรับจากคันเร่งไฟฟ้า artificial fuel
แค่ตืดขึ้นขับสนุกขึ้นนะเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า
เยอะขึ้น
ไม่ได้เกี่ยวกับถ้าเป็นรถ ที่แนวเนี้ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ
แนวเนี้ย
ทัศนวิสัยโดยรวมผมว่าก็กว้างโปร่งโล่งสบายดี นะ เป็นแล้วก็ ขอแก้
2-3 จุด
2-3 จุดอะไรบ้างครับ
ม่านบังแดด
บ้านบังแดดถ้าเป็นตัวขายจริงๆมีไฟให้นะครับอย่างที่บอกไปตอนรถอันนี้แล้วก็
มีไฟ แล้วก็ตำแหน่งนั่งของผู้โดยสารตอนหน้า จะไม่สูงเท่านี้เมื่อกี้ไปลองนั่งคันอื่นแล้ว
อย่างที่ผมบอกเมื่อแต่ต้นคลิปเลยก็คือมันสู
มันสูงไป
งไปแต่ว่าเขามีการปรับ
มันเหมือนจะปรับเบาะด้วยแล้วปรับ layout ตำแหน่งของตัวเบาะ อันนี้ก็เลยจะไม่เหมือนกันอันเนี้ยก็ไปเช็คแล้วเขาเพิ่งมาบอกเรา เราก็ไปบอกเขาว่าทำไมรถเราไม่มีนี้อ๋อเขาบอกว่าเป็นสเปคไทยคันแรก
ใช่ที่นำเข้ามา
ที่นำเข้ามา
ทดลองมาอะไรอย่างนี้นะอ๋อ
ลองมาก็มีการปรับอะไรเราก็เลยไม่ได้ไปดูคันอื่นเราก็นึกว่าเหมือนกันเขาไม่ได้แจ้งเราก่อนนะอันนี้เลยต้องมาแก้ในคลิปนะมาดูด้านหลังด้วยนะ
นะครับ
ว่าอะไร
ถ้า คุณอยู่ในโซเชียลคุณจะเห็นรถที่มัน wrap สติกเกอร์เยอะๆครับไอ้คันนี้แหละครับ
คันนี้แหละครับ
เป็นคันที่ wrap สติกเกอร์นู่นนั่นนี่มาแล้ววิ่งไปทั่ว นะ แล้วก็สเปคคร่าวๆของคันนี้ หนึ่งชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้
300 กว่า
300 385ได้ไหม395ไม่ถึง400
ไม่ถึง 400 ไม่ถึง
มา
400 ครับ
นะครับ
แล้วก็วงเลี้ยวอย่างที่คุณโจ๊กบอกไปนะ 4.95
4 4.95ก็ถือว่าแคบ
แคบเลยแคบเลยครับ
เอาเป็นว่า หลังจากลองมาแล้ว โจชอบอะไรบ้างครับ
ขนาดมันเนี่ย
ขนาดมันเป็นยังไง
ขนาดตัวรถมันภายในมันกว้างแล้วมันดูโปร่งมันสบายแล้วยิ่งตำแหน่งคนขับอ่ะมันนั่งสบายสุด
อ่า นั่งสบายสุดนี่ยอมรับ
นั่งสบายสุดแล้ว control อะไรต่างๆง่าย
อืม
แล้วก็ ช่วงล่างผมอยู่ในเกณฑ์ที่ ต้องเรียกว่าใช้ได้มันไม่ถึงกับตึงตัง
ดีมาก
มันเป็น city car อย่างที่คุณโจ๊กบอกไป
เป็น city car ใช่ใช่
มันไม่ได้ตึงตังแล้วมันไม่ได้แบบ comfort แบบย้วยไปเลยไม่ได้นิ่มแบบนั้นก็คืออยู่เซตมาถ้าวิ่งในเมืองกันแบบนี้โอเค
อืม อืม บอกวันนี้เรานั่งกัน3คนนะครับแล้วก็มามีอุปกรณ์ของนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าถ้านั่ง4คน
นิดหน่อย เขาบอกมันจะดีกว่านี้
มันดีกว่านี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าจะดีกว่านี้
นะ
นะแล้วก็อื่นๆเพราะอย่างอื่นเนี่ยสิ่งที่มันควรจะมีมันมีครบ
อืม แต่ ว่า
blind spot ก็มีให้ ADAS มีมาครบ
มี blind spot ระบบ safety มีไม่ให้ครบครันอย่างที่อาจจะแบบว่า
มีมาครบ
Android Auto กับ Apple CarPlay
เขาบอกรอแล้ว Q2 ปีหน้า
ปีหน้าเลยนะครับ
Q2 ปีหน้าก็เกือบ6 เดือนน่ะ
ก็นานนะ
อ้าวเอาง่ายๆนะถ้านับแบบง่ายๆนะ
อืม ก็
ธันวามกรากุมภามีนา
อ่า ประมาณนั้น
มีนาจบมีนานี่คือ Q1 Q2 ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาไม่รู้ว่ามาเดือนไหนไง
ใช่ไง
Q2 อ่ะ
Q2 ก็ล่อไปเกือบกลางปีหน้าแล้วนะครับ
กลางปีอ่ะ
กลางปีหน้าแล้วก็อันนี้อาจจะต้องทำความคุ้นชินกับตัวแอปของเขาที่ชื่อว่าอะไรนะ
คาบิดลิง
Carbit Link ก็ใครจะซื้อรถ Geely นะครับ ก็ไปโหลดอันนี้ไปก่อนเลย Carbit Link มันคือเหมือนเขาเรียกนะ
แล้วก็
mirror
mirror เหมือน mirror สมัยก่อนแล้วก็จุดด้อยอีกอันหนึ่ง
ใช่ อืม
ก็คือไม่มี power outlet ไม่มีไฟ 12 โวลต์ให้
ใช่ แล้วก็ทุกอย่างส่วนใหญ่มันจะเป็น USB-A
USB-A 2 จุด
นั่นน่ะสิแล้ว
C มีจุดเดียว
นั่นน่ะสิ
เรายังไม่เคยลองลิงก์กับไอ้ตรงมือถือยังเพราะว่าคันนี้มันยังไม่ได้รองรับแต่ว่า
อืม อย่าง
พี่ใหญ่เขาเมื่อกี้คุยกันตัว EX5 เนี่ยรับ
อ่า
Apple CarPlay แล้ว
อ่า ใช่ ตอนนี้ใครที่ใช้ EX5 อยู่นะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตระบบด้วย
OTA มาได้
OTA
ก็อย่างอื่น
ไม่มีอะไร
การเก็บเสียงอะไรก็โอเคนะ
เออถึง
มันไม่ได้ตึงตังแล้วมันไม่ได้แบบ
อ่า
firm มาก
ไม่ได้ firm มาก ก็จริงๆก็ไซส์ประมาณนี้จริงๆก็ถ้าเทียบถึงสมัยถ้าเกิดคนใช้เมื่อก่อน
First car
รถ car ใช่ไหมแจ๊สได้ไหม
First Car แจ๊สได้
ยาริส
คันนี้ใหญ่กว่าแจ๊ส
ใหญ่ๆกว่าอีกเนอะใหญ่กว่ายาริสอีกเนอะ
ใหญ่กว่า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 แจ๊สใหญ่กว่ายาริส
อืมนั่นน่ะสิถ้าเทียบไปคน ถ้าวัยรุ่นเขารู้อยู่แล้วว่าไซส์รถไฟฟ้าก็ประมาณเนี้ยแต่ถ้าคนรุ่น
ไว้ประมาณเนี้ย
เทียบกับอะไรได้
รุ่น ถ้ารุ่นนั้นมันก็ต้อง
ไม่มีแล้วนะ
โคโลไม่เกือบเกือบโคโลมันจะเกือบเท่าโคโรล่าแต่ยังไม่ใหญ่เท่าโคโรล่า
มันเป็น5ประตูไงอันเนี้ย
อ่า
ก็ไม่มี
ห้าประตู
ยากนะ
มันกว้างกว่าแจ๊สแต่ใช้คำนี้
กว้างกว่าแจ๊ส
แล้วมัน เออคุณก็ทำโจทย์ให้ผมยากเหลือเกิน
แล้วเรายังนั่งคิดอยู่ว่าถ้าเกิดแบบว่าคนรุ่นเราจะมาซื้อรถจะบอกเขาว่าไซส์มันประมาณไหน
มันจะไปเท่าวิทาร่าก็ไม่ใช่
ใช่วิทาร่ามันจะยาวยาวแต่ไม่กว้างไง
เออมันจะเล็กเล็ก ยาวแต่ไม่กว้าง มันไม่มีมันก็เป็นตัวของมันเนี่ย
มันไม่มี นะ
เออมันก็เป็นตัวของเขาเองถ้าอย่างเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับเรามารีวิวก่อนที่ประกาศราคาเรายังไม่รู้ราคาว่าเท่าไหร่นะเราก็รีวิวไปตามสภาพจริงที่เราไม่รู้ราคาว่าเท่าไหร่ว่ามันคุ้มราคากับที่คุณจะซื้อหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เท่าที่คุยกับผู้บริหารระดับสูงมาแล้ว
อ่า ครับ
เขาว่าเขาก็
ก็แข่งกับเขาได้อ่ะ
ทำราคาแข่งกับเขาได้แล้วก็หลายๆอย่างเป็น best in class นะครับแล้วก็ คุณซื้อไปเนี่ยรู้สึกว่าได้ฟังก์ชันอะไรต่างๆที่คุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไปเขาบอกมาอย่างนั้นนะเราก็มาบอกอีกทีหนึ่ง
คือถ้าพูดเรื่องซื้อรถเนี่ยอย่างนึงที่คุณต้องมองก็คือแบรนด์จีนมันยัง จุดแข็งเรื่องศูนย์บริการ อันเนี้ยเขาก็พยายามจะขยายปีหน้าก็เขาจะเป็น60
60 สาขา
แล้วก็ความเป็นใช้คำว่าความเป็นธนบุรีแล้วกัน
อ่า
ธนบุรีประกอบยนต์อาจจะพูดง่ายๆนะบริษัทแม่เขาเนี่ย
อือฮึ
ในกลุ่มธนบุรีกรุ๊ปเขาอาจจะถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจกันเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยทิ้งนะ
เขาไม่
เขาไม่ทิ้งนะ
ค่อยทิ้ง
ไม่ทิ้งนะก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่ง
อ่า
นะครับแล้วก็อะไหล่เขาก็บอกว่าเขาพยายามจะสต็อกให้ครบทุกชิ้น
ใช่
ในตัวรถเนี่ยให้มีครบทุกอย่างแล้วก็ รอไม่นานพยายามจะทำให้รอไม่นาน
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ว่าเวลามันเกิดแล้วอะไรอ่ะมันมีหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้การันตีว่า24ชั่วโมงคุณจะมีอะไหล่เลย
อื ม อ่า
เขายังไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาพยายามจะ
ใช่
service ให้มันเร็วที่สุด
อืม
นะครับ
ประมาณนี้แล้วกันก็เอาเป็นว่าหลังมอเตอร์เอ็กซ์โปช่วงมอเตอร์เอ็กซ์โปแล้วกันวันที่ประมาณ
อ่า สิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยสิ้นเดือนพฤศจิกายน
สิ้นเดือนนี้ก็ไปได้ที่โชว์รูม6ตอนนี้มีสัก40
30 38
ไปดูก่อนแล้วกันถ้าเกิดใครไม่ได้ไปงาน
30 กว่า
มอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับไปลองดูไปจับรถดูไปลองดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่า material ก็ตามราคาไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไรมากมายก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสำหรับตัว Geely EX2 นะไม่ใช่ EX2 EX2 นะครับว่าเป็นยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณโจ้จากคาออนไลน์นะครับแล้วก็โจ้ทูโกด้วยนะครับ
แม่ขอบคุณมากครับ แม่เป็น
นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ